สาววุ้นเส้นยังต้องยอมกล้าใส่ได้ไงแหวกลึกสักขนาดนี้ค่ะดาราสาวและคุณแม่สุดแซ่บสำหรับดาราสาวสวยคุณแม่ลูกหนึ่งที่เป็นทั้งดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถหลายคนรู้จักกันอย่างดีค่ะนั่นก็คือสาวเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรคุณแม่คนสวยแถมหุ่นแซ่บอีกต่างหากค่ะเธอเป็นดารานักแสดงสาวที่มีหลายคนนั้นชื่นชอบในฝีมือการแสดงของเธอค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะรับบทไหนเธอก็สามารถตีบทได้แตกกระจุยกระจายไปเลยและเธอยังได้รับรางวัลเกี่ยวกับการแสดงมาอย่างมากมายอีกด้วยค่ะล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาแก๊งนางฟ้าได้รวมตัวกันอีกครั้งเพื่อที่จะได้ร่วมฉลองปาร์ตี้วันเกิดของนานาที่ปีนี้ขึ้นเลขสี่เต็มตัวแล้วล่ะค่ะงานนี้คุณแม่เจนนี่จัดเต็มไม่เบาค่ะแซ่บซีดในแบบชุดเดทแหวกลึกจนถึงทรวงอกไปเลยเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ตัวแม่อีกครั้งในรอบสองปีค่ะเพราะว่าแม้แต่วุ้นเส้นที่แซ่บตัวแม่เนี่ยยังต้องขอยอมแพ้และหลีกทางให้เลยค่ะจะสวยขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ